เอาครับพี่น้องครับนี่ก็คือต้นกล้าอ่อนนะครับผมนี่เนาะของข้าวที่มีชื่อสายพันธุ์ว่า ข้าวสีชมพูหรือว่าพิงค์เลดี้ครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับและก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับนี่เนาะเรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับแล้วก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนานะครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับเราอยู่กันที่แฮปปี้การเกษตรครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับนี่แฮปปี้การเกษตรนะครับภูมิใจเสนอนะครับผมนี่เนาะ ต้นกล้าอ่อนนะครับของข้าวที่มีชื่อสายพันธุ์ว่า พิงค์เลดี้นะครับหรือว่าข้าวสีชมพูครับพี่น้องครับนี่ ที่ทำการเพาะมาแล้วนะครับประมาณสามวันนะครับผมนี่เนาะ เอ่ออยู่ในถาดพลาสติกแบบนี้ครับผมหลังจากนั้นนะครับเฮาก็สิเอามาลงแปลงของเฮาซึ่งอันที่จริงแล้วนะครับผมอยู่ในการเพาะปลูกของเพิ่นนี่ เพิ่นเสียเอาไปตากแดดนะครับแล้วก็ลงแปลง เอ่อเขาเรียกว่าเป็นตะกร้านะครับหรือว่าแปลงนานะครับที่มีน้ำเต็มไปหมดเลย จะเอาถาดแบบนี้นะครับไปแช่ในน้ำนะครับ หลังจากนั้นมันก็สิเจริญเติบโตเรื่อยๆนะครับ แต่สำหรับข้าวนะครับในล็อตนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นข้าวที่มี ราคาแพงราคาสูงครับผมนี่เนาะ เฮาก็เลยต้องได้เอามา ทำการดูแลเองนะครับ อยู่อยู่ที่สวนเพาะนะครับของแฮปปี้การเกษตรของเราครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งเขาหนึ่งกิโลนะครับผม ราคา สองหมื่น บาทนะครับเป็นพันเขาครับพี่น้องครับ สามารถสิเพาะได้ทั้งหมดประมาณยี่สิบสี่ถาดครับพี่น้องครับ ยี่สิบสี่ถาดนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ ถาดในลักษณะแบบนี้นี่ เอ่อพอตาเจริญเติบโตนะครับครบประมาณ ยี่สิบวันนะครับก็สิเอาไปทำการดำนะครับ โดยการดำนี่เพิ่นสิใส่รถดำหน้านะครับไปดำเอาเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นแปลงพิเศษของเรานะครับเราจะใช้วิธีการคือดำมือเอานะครับสำหรับข้าวสีชมพูนะครับผมเอาเอาใจพี่น้องป้องปายได้รับฟังกันนะครับสำหรับข้าวสีชมพูนี่นะครับผมเป็นข้าวสายพันธุ์หยังนะครับ อันที่จริงแล้วข้าวสีชมพูนะครับเป็นพันธุ์ข้าวเจ้านาปังนะครับข้าวที่ไม่ไวต่อแสงนะครับอันที่จริงนี่มันเป็นข้าวที่เขาเรียกว่าเป็นข้าวที่พาเราจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ คือปกตินี่ ข้าวเห็นเห็นบอกว่าความเป็นมาก็คือจากข้าวพันธุ์ไรซ์เบอร์รี่นะครับแต่ว่าอันนี้นะครับเป็นข้าวที่กลายพันธุ์นะครับหรือว่าพาเรา จากสีม่วงนะครับของไรเบอรี่นะครับมาเป็นพิงค์เลดี้นะครับสีชมพูเนาะ ปกติข้าวสายพันธุ์นี่ก็สามารถสิกินได้เหมือนไรซ์เบอร์รี่นะครับแต่ว่าเราไม่กินนะครับเนื่องจากว่ามันมีราคาแพงนะครับซึ่งปกติแล้วข้าวสายพันธุ์นี้นี่ เขาสิปลูกนะครับตามร้านอาหารตามร้านคาเฟ่นะครับ หรือว่าตรงบริเวณนะครับที่ประดับประดานะครับเรื่องของอาคารบ้านเรือนต่างๆเนาะ ดังนั้นจึงเป็นที่ไปที่มานะครับว่า มีความต้องการสูงนะครับผมเพราะว่าลักษณะของต้นข้าว ลักษณะของใบข้าวลักษณะของเมล็ดข้าวลักษณะของรวงข้าวนี่จะออกสีชมพูเนาะ เอาสำหรับรายละเอียดต่างๆนะครับเราจะมาเบิ่งกันนะครับว่า พัฒนาการเจริญเติบโตจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าเบื้องต้นให้พี่น้องนะครับได้รับฟังกันนะครับว่านี่หลังจากนั้นเราก็มาว่างในในที่ลักษณะแบบนี้ครับร่มรำไรนะครับพี่น้องครับเนาะ เออ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ บก ด้วยสแลนนะครับ นี่ครับวิธีการเนาะนี่เขาสิปกลงไปนี่ครับผมนี่ เพื่อที่จะให้บังแสงแดดนะครับผมนี่ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการรดนะครับรดน้ำเช้าเย็นครับพี่น้องครับ รดน้ำเช้าเย็นรดรดให้เปียกให้ชุ่มเลยซึ่งปกติแล้วเนี่ย ถาดนี่ มันต้องอยู่ในน้ำครับนี่อยู่ในน้ำนี่น้ำต้องขังอยู่ในนี่นะครับอยู่ข้างล่างนี่นะครับเพื่อที่จะให้รากเห็นไหมพี่น้องครับนี่ ให้รากนะครับผมนี่ ได้ ได้ดูดน้ำนะครับขึ้นไปใช้ในการเจริญเติบโตแต่ว่าของเฮาเนี่ยเอาใส่แปลงผักนะครับดังนั้นการรดน้ำเนี่ยเฮาต้อง รดให้ชุ่มนะครับเช้าเย็นครับ อ่าเป็นเวลาสองวันด้วยกันหลังจากนั้นบัดนี้เฮาก็จะเปิดสแลนออก หลังจากนั้นเราก็ทำการรดเช้าเย็นเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็การเจริญเติบโตนะครับก็จะ ครบ ยี่สิบวัน เราจึงสามารถสินำไปทำการดำได้นะครับผมนี่เนาะเอาครับท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันสำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากจะได้เมล็ดข้าวสีชมพูนะครับหรือว่าพิงค์เลดี้ของเรานะครับผมนี่เนาะเอาไปทำการเพาะปลูกนะครับประดับประดาตามบ้านเรือนนะครับรวมเป็นถึงนะครับไว้ในการศึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องของสายพันธุ์ข้าวนะครับรวมไปถึงปลูกอยู่ตามร้านอาหารตามร้านคาเฟ่ต่างๆนะครับผม มีจำนวนจำกัดครับผมสามหมายเลขโทรศัพท์ครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับแล้วก็ศูนย์ หก ห้าครับศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า เก้า เก้านะครับเอาจังไรฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผมเอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน ขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับนี่ป้าดพิงเลดี้ของเรานะครับผม